สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำฟินองเซียกันนะคะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีเนย อัลมอนด์ป่น แป้งเค้ก น้ำตาลไอซิ่ง ไข่ขาว แล้วก็น้ำผึ้งค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ เราจะนำเนยไปต้มจนเป็นสีน้ำตาลนะคะ ต้มเนยจนละลาย ให้กลายเป็นสีน้ำตาลค่ะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นนะคะ เราไปดูขั้นตอนการต้มเนยกันเลยค่ะ นำเนยนะคะใส่ในหม้อนะคะ แล้วก็นำมาตั้งไฟนะคะ ให้เนยละลาย จนเดือดเป็นฟองนะคะ แล้วก็ตกเป็นสีน้ำตาลเข้มๆจัดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทีละขั้นตอนนะคะ นี่นะคะ เนยเริ่มเดือดแล้วนะคะ ต้มต่อไปเรื่อยๆนะคะ เนยจะยิ่งเดือดจะยิ่งเป็นฟองนะคะ ต้มจนเป็นสีน้ำตาลค่ะ เวลาเดือดจะจัดเนยจะมีฟองเยอะนะคะ ต้มไปเรื่อยๆจนพอใกล้จะได้ที่ฟองมันก็จะค่อยๆหมดไปนะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีตกตะกอนด้านล่างค่ะ นี่นะคะ เนยเราเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วเนี่ยนะคะ สังเกตจะมีเศษผงอยู่ที่ข้างใต้แล้วเห็นไหมคะ อันนี้แบบนี้ก็คือใช้ได้แล้วนะคะ ปิดไฟแล้วก็พักไว้ให้เนยเย็นค่ะ หลังจากที่เราได้เนยมาแล้วนะคะ ที่เรานำไปต้มแล้วนะคะ จนเนยเย็นแล้วนะคะ ก็มาทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ นำชามผสมมานะคะ ใส่ไข่ขาวลงไปค่ะ น้ำตาลไอซิ่งนะคะ น้ำผึ้งค่ะ ใช้ตะกร้อมือนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ อันนี้ไม่ต้องให้เป็นฟองฟูนะคะ คนแค่ให้มันละลายเข้ากันพอนะคะ คนจนน้ำตาลไอซิ่งละลายหมดนะคะ ก็ร่อนแป้งนะคะ ร่อนแป้งอัลมอนด์นะคะ กับแป้งเค้กนะคะ ลงไปค่ะ ร่อนจนหมดนะคะ ค่อยๆตะล่อมส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันนะคะ ให้แป้งทั้งสองอย่างนะคะ ผสมเข้ากันดี ไม่เป็นผงแป้งแล้วนะคะ ต้องปาดขอบนะคะ ให้ผงแป้งลงให้หมดนะคะ จะได้ไม่เป็นก้อน พอเสร็จแล้วนะคะ ก็ค่อยๆเท เนยที่เราต้มไว้ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆใส่ทีละน้อยก็ได้ค่ะ แล้วก็คนไป พอคนเข้ากันดีแล้วก็เติมอีกส่วนหนึ่งลงไป บางสูตรเขาก็จะกรองเนยก่อนนะคะ ไม่ไม่เอาไอตัวที่เป็นตะกอนลงไป แต่เราใช้นะคะ เพราะว่ามันจะหอมอะค่ะ มันเป็นตัว เอ่อ น้ำมันที่หอมหอม แล้วก็คน ให้เข้ากัน หลังจากคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้แรปปิดนะคะ แล้วก็นำเข้าตู้เย็นหนึ่งชั่วโมงค่ะ ปิดให้ ถึง หน้าขนมเลยนะคะ ใช้แรปปิดลงไปใน นี่นะคะ ปิดแบบนี้เลย แล้วก็นำไปเข้าตู้เย็นหนึ่งชั่วโมงค่ะ ระหว่างที่รอขนมครบเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็จะมาทาพิมพ์เตรียมไว้ก่อนนะคะ พิมพ์ที่ใช้นะคะจะเป็นพิมพ์พิมพ์เรือแบบนี้นะคะ หรือใครจะใช้เป็นพิมพ์พิมพ์ถ้วยปกติก็ได้นะคะ ซิลิโคนก็ได้ แต่แนะนำว่าให้เป็น เล็กๆนะคะ เพื่อแบบประมาณทานคำสองคำอะค่ะ จะเป็น ถ้วยจีบเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือเป็นซิลิโคนอะไรก็ได้หมดนะคะ แล้วก็ทา เอ่อไขมันพักไว้นะคะ ทาเนย หรือเนยขาว เตรียมรอไว้ค่ะ ทาให้ทั่วนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็รอไว้นะคะ เดี๋ยวพอขนม ได้เวลาเราก็จะนำมา และระหว่างที่ขนมใกล้จะได้เวลาครบเวลานะคะ ก็วอร์มเตาไว้ก่อนนะคะ เป็นเวลา เอ่อ ใช้ไฟที่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะคะ วอร์มเตารอไว้พอขนมเรา บีบใส่พิมพ์เสร็จก็ได้นำเข้าอบได้เลยค่ะ นี่นะคะ หลังจากพักแป้งครบเวลานะคะ ก็เปิดแรปออกมานะคะ เตรียมนำขนมใส่ถุงบีบค่ะ นำขนม แป้งที่เราทำนะคะ ใส่ถุงบีบนะคะ จะได้บีบลงพิมพ์ได้ง่ายๆ เพราะว่าเราใช้พิมพ์เล็กนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตัดปลายถุงค่ะ บีบขนมลง พิมพ์ได้เลยนะคะ ถ้วยที่เราทาไขมันไว้แล้วนะคะ บีบขนมลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ บีบแค่เต็มพิมพ์ แล้วก็วางเรียงไว้ค่ะ อันต่อมานะคะ บีบจนครบหมดทุกอันนะคะ หลังจากที่เราบีบขนมลงถ้วยหมดแล้วนะคะ ก็มาตกแต่งหน้าด้วยเนี่ย เอ่อ เป็นเม็ดมะม่วง ลูกเกด หรือจะเป็นมะม่วงสดก็ได้นะคะ ผลไม้สด ตระกูลเบอร์รี่ หรืออะไรก็ได้ที่มีรสออกอมเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะ ได้เลยนะคะ และเราก็จะนำอันนี้ไปเข้าอบนะคะ ที่ไฟหนึ่งร้อยเก้าสิบองศานะคะ เป็นเวลา สิบถึงสิบสอง นาที แล้วแต่เตาของแต่ละบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนขนมสุกเลยนะคะ นี่นะคะ อบจนขนมเป็นสีน้ำตาลทองแบบนี้นะคะ ก็ เอาถาดขนมออกจากเตาได้เลยค่ะ ขนมที่อบสุกแล้วนะคะ หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็นำออกจากถาดนะคะ วางในตะแกรง พักไว้ให้เย็นค่อยแคะออกจากพิมพ์ค่ะ ฟินองเซียที่เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ แกะออกจากพิมพ์แล้วเรียบร้อยนะคะ ดูขนมนะ นี่นะคะ สีจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เนื้อด้านในขนมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของป้าน้ำนะคะ